Okay, let's go.
Let's go.
Yeah. You leave your.
No, leave it there. Your daughter don't come here.
I don't think. I don't think so.
We need to leave, my love.
It will smell the octopus in my car.
No, I already put in the box. No. It's not smell.
Are you sure?
Yeah.
Really?
Yeah. Okay.
Bonjour. Vous allez bien?
It's over.
Oui. Tranquillement.
J'attends mes congés.
Vous attendez. <laughs>
Faut pas le dire.
Oui.
Après, c'est légitime, hein.
C'est normal. C'est normal. <laughs> Quand on est un peu fatigué, c'est normal.
Oh oui, là, j'ai une dure période.
C'est vrai?
Télétravail forcé, médical.
Médical. Ah oui? Et des soucis de santé?
Oui, on y arrive.
Rien de trop grave, j'espère.
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มาพบกับสองสาวลาวใต้ในต่างแดน
ทุกคน
<laughs> หลังจากที่ว่าสาวพันธุ์เนาะเดินทางมาบ้านแฟนเนาะ บ้านแฟนก็สิอยู่ติดกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หลังจาก <laughs> <laughs> ลืมแล้วสิว่าหยัง หลังจากที่ว่านอนอยู่บ้านแฟนเนาะ ได้คืนหนึ่งแล้ว เฮาก็ตื่นเช้ามาก็ออกเดินทางไปประเทศอีตาลี การเดินทางรอบนี้บ่แม่นว่าไปเที่ยวเนาะ ก็คือว่าสาวพันธุ์นะไปนำเขาซื่อๆ เนาะ ก็คือว่าแฟนนะไปเฮ็ดงานอยู่อีตาลี แล้วสาวพันธุ์นะบ่ได้เฮ็ดงานแล้วเนาะ ก็คือว่าว่างแล้วก็รอกลับไทย ละอยู่บ้านผู้เดียวเนาะ สาวพันธุ์ก็แบบว่าเครียดหั้นนะ แบบกังวลเรื่องอนาคตหลาย แฟนก็เลยบอกว่า เออ มาอยู่นำฉัน เดี๋ยวฉันสิไปประเทศอีตาลีนะ ออกเดินทางเพื่อว่า เออ เธอแบบสิจิตใจดีขึ้นจั่งซี้ จักว่าสิดีขึ้นหรือว่าแย่ลงเนาะ ก็คือว่าใช้เวลาขับรถไปประเทศอีตาลีนะ 6 ชั่วโมง ในระหว่างทางแฟนก็สิคุยโทรศัพท์ตลอด แล้วก็ประชุมออนไลน์ บางเทื่อก็สิมีช่วงแบบว่าใช้อารมณ์จั่งซี้นะ สาวพันธุ์ก็จนแบบตกใจ ได้ยินเขาคุยโทรศัพท์กับเพื่อนร่วมงานเนาะ คุยเรื่องแบบปัญหาต่างๆ จั่งซี้นะ พอสาวพันธุ์ได้ยินแล้วแฮ่งเครียดกว่าเดิมอีก เรื่องของเจ้าของก็เครียดอยู่แล้วเนาะ พอได้มายินแบบเรื่องแฟน เรื่องงานของแฟนจั่งซี้นะ แฮ่งเครียดกว่าเดิม สาวพันธุ์สิบอกกับผู้ชายคนนี้ตลอดเนาะว่า เออ เขาเป็นผู้ชายที่พิเศษ แล้วก็เหมือนแบบ Amazing มาก เพราะว่าเวลาที่ว่าเขาเฮ็ดงานหั้นนะ บ่ว่าเขาสิมีปัญหาเรื่องใดๆ หั้น เวลาเขาหันหน้ามาหาสาวพันธุ์นะ เขาจะยิ้มให้ตลอด เขาบ่เอาความกดดันเรื่องงาน แบบว่าอารมณ์เสีย แบบว่าเรื่องงานวุ่นวายอิหยังหั้นนะ เขาสิบ่เอามาลงกับเฮา เหมือนเขาจัดการอารมณ์ของเขาได้เก่งหลาย ตอนที่ได้คุยเปิดใจกันเรื่องปัญหาเรื่องงานอิหยังของเขาหั้นนะ สาวพันธุ์ก็สิถามว่า เออ เธอได้เล่าให้ไผฟังบ่ ได้เล่าแบบว่าให้ลูกฟังบ่ ลูกได้ฮับรู้บ่ เขาก็สิตอบว่าบ่ เขาบ่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง แล้วก็พอรู้จักกันกับสาวพันธุ์ดนๆ แล้วเนาะ เขาก็ค่อยเล่าให้ฟังเทื่อละนิดเทื่อละหน่อย ย้อนว่าสาวพันธุ์น่ะมักถามเขาเนาะว่า เออ เขาเป็นจั่งใด เขาสบายดีบ่ มีปัญหาหยังเล่าให้ฟังบ่ เขาจะเล่าให้ฟังเนาะ แต่ก็บ่เอาความกดดัน แล้วก็บ่เอาแบบอารมณ์เสียหยังมาลงกับเฮา บ่ว่าเขาสิเฮ็ดงานยุ่งขนาดไหนเนาะ เขาก็สิหาเวลามาคุยกับสาวพันธุ์ ก็เป็นแบบนี้มาตลอดเนาะ ก็เป็นเวลาประมาณเกือบปีแล้ว เขามีลูกสาวสามคนเนาะ แล้วก็ตอนที่ว่ามาหาสาวพันธุ์นะ อยู่กับสาวพันธุ์นะ เขาจะโทรหาลูกสาวเขาทุกมื้อเลย ทั้งที่ว่าลูกสาวเขานะอายุประมาณ คนน้อยที่สุดนะก็คืออายุ 14 ปีเนาะ สิโทรหาลูกทุกมื้อเนาะ ทั้งสามคน แล้วก็บอกฝันดีหยังหั้นนะ ถามสารทุกข์สุขดิบลูกทุกมื้อ เป็นผู้ชายที่ว่าอบอุ่น เป็นผู้ชายที่แบบว่าฮักครอบครัวหั้นนะ คลิปที่แล้วที่ว่าสาวพันธุ์ลงคลิปไปเนาะ ก็คือแบบว่าประมาณ 600 คอมเมนต์ ก็คือบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็น ดูเหมือนผู้ชายจิตใจดี เหมือนเป็นผู้ชายอบอุ่น สาวพันธุ์ก็มีความรู้สึกแบบนั้นเนาะ ว่า เออ เขาอะเป็นผู้ชายที่ดี ถึงว่าสิบ่เพอร์เฟกต์ทุกอย่าง และอายุก็ห่างกันนำเนาะ แต่ว่าเขาเฮ็ดให้สาวพันธุ์รู้สึกว่ามีความสุข แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนพิเศษ
And 50.
Only this face.
It's big hotel อะ
Yeah.
เบิ่งลีลาย่าง ตอนนี้มาฮอดประเทศอีตาลีแล้วทุกคน มาฮอดโรงแรมแล้ว แล้วผู้บ่าวก็ไปเฮ็ดงานเนาะ สาวพันธุ์หิวข้าวทุกคน <laughs> มื้อวานนี่ไปเลาะแถวบ้านผู้บ่าวนั่นเนาะ แล้วก็เห็นຮ້ານເອເຊຍ ກໍໄດ້ຊື້ມາມ່າໄວ້ກັນຕາຍທຸກຄົນ. ສາວພັນຊິຕົ້ມມາມ່າກິນ <laughs> ຮອດປະເທດອີຕາລີແລ້ວມາກິນມາມ່າ <laughs> ກັນຕາຍ. ລວກປາໝຶກ ໄປຮ້ານເອເຊຍວານນີ້ ແລ້ວກໍຊື້ມາ ແລ້ວກໍລວກມາຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນເນາະ. ก็มีผลไม้นะคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย ทาโร่เหรอ ไอ้ปลาเส้น เออ ปลาเส้นทาโร่ ຮ້ານເອເຊຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ກິນດົນແລ້ວ 3 ປີແລ້ວດຽວນີ້ ຄິດເຖິງ. ບ້ານເນາະ ສາວພັນຊິເທມາມ່າລົງນີ້ ແລ້ວກະເອົານ້ຳຮ້ອນລວກ. <laughs> ໃນໃຈຢາກກິນສອງຫໍ່ ແຕ່ຢ້ານກິນບໍ່ເບິດ ກິນຫໍ່ດຽວກ່ອນ. ທີ່ຈິງມາອີຕາລີບໍ່ໄດ້ມາທ່ຽວເລີຍ <laughs> ມາຕິດລົດເຂົາຊື່ໆ ເພາະວ່າຖ້າສາວພັນຢູ່ບ້ານຊື່ໆ ກໍແບບວ່າ ມັນເຫງົາອະແມ່ທຸກຄົນ ຢູ່ບໍ່ໄດ້. ຜູ້ບ່າວກໍເລີຍບອກວ່າ ມາຢູ່ພີ້ ຄັນຢູ່ຜູ້ດຽວລະຄຽດຫຼາຍ ຄິດຫຼາຍ. ກຸ້ງ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນ <laughs> ປາໝຶກ ປາໝຶກ. ອັນນີ້ຕະກຽບເອົາມາຈາກຮ້ານເອເຊຍທີ່ໄປກິນເຂົ້າມື້ຄືນນີ້ເນາະ ລອຍເອົາຕະກຽບເຂົ້າມານຳອີກ. ປາໝຶກ ຫິວ ຢາກກິນອີ່ຫຍັງຮ້ອນໆ ເພາະວ່ານັ່ງລົດດົນ. ນ້ຳຮ້ອນ ມາມ່າ. ປິດຝາ รอสักครู่ กินปลาเส้นค่ะ เผ็ดมาก <laughs> ปลาเส้นเผ็ด น่าจะไล่แล้วมั้ง ไล่ยัง Oh my god กินมาม่า อร่อยค่ะ บ่มีช้อน ร้อนมาก ร้อนจริงๆ โอ้ อยากซดน้ำ มันนั่งรถโดนแล้วมันแบบอยากกินอิหยังร้อนๆ เฮ้ย ชื่นใจ นี่คือห้องน้ำเขา สาวพันธุ์ตกใจ เขามีอ่างล้างตูดค่ะ มีอ่างล้างตูดด้วย มันล้างยังไงวะ อ๋อ <laughs> แต่ก่อนประเทศฝรั่งเศสมันสิมีเนาะ แต่ว่าถ้าตึกเก่าๆ มันยังสิมีอยู่ อยู่ประเทศฝรั่งเศสหั้นนะ ถ้าตึกเขาสร้างใหม่มันสิบ่มีแบบบ่อนล้างก้นหั้นนะ แต่แฟนสาวพันธุ์บอกว่าอยู่อีตาลีนะ เขาจะมีเนาะ
Why you stop there?
I was sure you were doing that.
<laughs> Why?
I know you. <laughs>
Really?
Yeah.
You start to know me now?
Of course I know you.
Why? Why you think I want to make video?
Because I know you make video of everything.
<laughs> How is it?
Come to kiss me.
Come to kiss you?
Hmm?
But everybody watching you. It's alive.
It's alive?
Yeah.
Ah, nice. <laughs>
<laughs> No, it's not alive.
Eh ben, on fait comme ça, mon grand. Ça roule, bye bye. Ciao, ciao.
E la birra.
Grazie mille.
Prego. Posso chiederti il numero di camera?
Sì, 526.
What is it, that one?
Try.
Don't you? No.
Take it.
Put it your dish. <laughs> Where is it?
And this is cheese.
Oh, I see.
Italian
food, like,
It is all Italian.
Yeah, it's like a very famous.
The entree and the main course or only the main course?
How
How hungry you are?
I'm not so hungry.
Cosa prendi tu? Antipasto più...
Antipasto primo.
Antipasto primo. So antipasto is this one.
The starter.
I think you should take this one, the chopped red prawn and stracciatella cheese and the black truffle. You like truffle? Truffle, truffle. The mushroom that you like. Okay? So take that one because you like prawn, you like truffle, you will like it.
C'est entrée?
C'est l'entrée. But it's small, okay? It's not too big. And the second, You want fish or you want meat?
Fish, what, how is it made fish?
Typically, how you call it? Already tried with me that.
I know. Yeah. But
I already bought.
no, Argentinian
No, I never try.
Malbec.
I bought it.
No, I never try.
I know it's good, so easy to find, good price, good wine.
I bought it when we were together in.
Good ragazzi. Che belli, con la salsa tonnata.
What you have? It's a tata, raw meat, and with the cheese. Is it?
Yeah, cheese,
Mm.
salsa,
Mm.
and this is the tartar.
Is this the same tata in France? Is the same one?
And it's cooked.
Can I try one tata?
Sure.
No, it's too big. It's small. I take it.
Right, but take with the cheese also.
I think it's too big.
No.
I can take it. I just a little bit. Yeah. No, I
How many years is that happened the crisis?
there.
3 years? That she had the problem, the big problem.
2020. You know, Corona was starting.
No taste.
Huh?
No taste.
2020.
No taste?
It was before, no?
Are you crazy?
Huh? No, it was in Corona time.
It was before.
There is a taste.
Ah, in the Corona time, okay, so 4 years.
You know, our children, our your children as well.
4, 5 years.
You know, stop,
Yeah, we were closed at home, yeah.
close at home, stay at home.
Disaster.
It was a disaster.
You want to try?
And the fucked us a lot.
Corona. I don't know. I am pro, I am a vaccine man, so I did it.
I'm sure, I'm sure.
I did
Same like you, a small piece.
every vaccine was possible.
But I don't know,
Good, no?
I don't know what's happening.
something like was oversized.
It was not easy to manage, I think.
But I prefer my buffalo.
But it was 2020.
You prefer what?
But so 5 years.
Buffalo.
I was thinking 3 years,
Long time I didn't
This
something like that. It's 5
eat.
was the time.
years. It's a lot of time.
Then we start to reorganize Germany and to find us.
I know.
Take this.
Enjoy it.
Enjoy.
Enjoy. Bello anche il maialino. Beautiful face.
Maialino?
We take photo?
Yeah, I took a picture,
To survive?
but it was good.
Yeah. No, I will never in the round you meet us. We are the old, stupid people. Just 20, 15.